อย่างที่บอกไปในสตูนะฮะว่าวันนี้เราจะพามาพบกับการเข้าสตูดิโอฮะของบรรดาสี่นักร้องที่ได้บอกบอกได้ว่าแบบคุณภาพจริงๆแล้วก็มีโปรดิวเซอร์มีคนคุมที่เรียกได้ว่าอันดับต้นๆของประเทศเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นเราต้องมาคุยกับอาจารย์คนที่ริเริ่มทำโปรเจกต์นี้ก่อนเลยฮะ,ะสวัสดีครับครับผู้ชมครับผมอาจารย์ครับก่อนที่เราจะพูดเรื่องอื่นเลย ขอให้จารย์แนะนําตัวก่อนเลยว่าจาร์เป็นใครอะไรยังไงครับผมเฉลียวสุขโชคครับผู้แต่งเพลงถอนคําสาบานมนรักดอนไหลอดที่คุณสันติร้องนะครับแล้วก็เป็นคนสร้างดวงตาคงทองครับกังกับช่วงแรกๆนะครับครับผมอุณผู้ชมหลายๆคนก็จะพอน,นึกออกแล้วว่าจาร์เฉลียวเนี่ยใครแล้วก็ผลงานคืออะไร,รนะฮะ มาพูดกันถึงโปรเจกต์นี้หน่อยฮะจางครับมีที่มายังไงฮะกับโปรเจกต์รำวงย้อนยุคอันนี้คือแรกๆเลยผมผมเองก็ไม่ได้มั่นใจว่ามันน่าน่าทำะนะทีนี้เห็นสินลูกค้าอย่างชุดที่มาหลานยามโมเขาก็พยายามที่จะทำรำวงกันแล้วก็เห็นวิชาน้อยลูกทนชาน้อยผมอัดเพลงเขาตั้งชุดแรกๆกันนะเขาก็พยายามจะทําผมก็เลย ลงพื้นที่ศึกษาดูว่าเออระมงย้อนยุคเนี่ยกลับมาแล้วจริงหรือก็ไปหลายๆที่อย่างงานวัดไม่าจะเป็นแถวจันแถวระยองอุทัยธานีพิจิตรอะไรเงี้ยหรือว่าภาคตะวันตกอะไรเงี้ยก็ลงพื้นที่ไปดูก็มีระมงย้อนยุคดังๆซึ่งมีป้ายมีงานขึ้นอยู่ตลอดแต่ที่ผมลงไปดูเนี่ยคือระมงย้อนยุคแบบบ้านๆเขาเล่นกันเอง ในแบบบ้านผมก็เลยศึกษาดูแล้วผมก็ถามว่าทุกวัดอยากได้แนวไหนวงดังไหมบอกเขาเขาก็อยากได้ทางวัดอนะแต่เขาไม่มีกําลังที่จะจ่ายผมก็เลยวิเคราะห์ดูแล้วว่าวงย้อนยุคนี้กลับมาแบบไหนยังไงไปดูตามชาวบ้านเขาทากันเออมันกลับมา จริงแต่ไม่ใช่แบบเดิมไม่ไม่ใช่แบบเดิมแยกนางรําคือตีการฆ่ากันจนให้ให้เลิกไม่ให้มีระวงแล้วเหมือนกับที่ถ้าเด็กรุ่นใหม่ได้เห็นก็คือเหมือนในหนังสมัยหนังฝากลังวังอะไรประมาณนั้นก็คือนางรําสวยๆก็อย่างพี่กอก็ไปจองตัวคำคนเนี้ย ค้าหมาบัตรไว้เป็นคมเลยโค้งอยู่คนเดียวมีที่ไหนบอกด้วยนะครับเผื่อจะไปผมก็เริ่มหมั่นไส้แล้วสิผมพิกอตังเยอะจองอยู่คนเดียวผมก็อยากจะรำม้ากคนนี้สวยอะไรเงี้ยก็เป็นที่มาของการเกิดการขม่นกันค่าสมัยก่อนจนนี่คือสมัยก่อนจนถูกให้เลิกไปเพราะสมัยก่อนจะมีงานทุกอย่างทุกที่ทุกงานวัดงานประจําปีแต่จะมีมวยรำวงหนังกลางแปลงคืออันนี้เป็นหลักเลยผมลงไปดูแล้วไม่ตีกันแน่เพราะว่ามันเป็นการเต้นตั้งแต่เด็กๆยันคนแก่ เหอนกันไม่ลงจากเวทีเพราะว่ามันมันมาในรูปแบบสปอนเซอร์ทําบุญให้วัดใช่ไหมฮะรอบนี้ผู้ใหญ่นี่นู่นเหมากอบไปกับร้านนู่นว่าอสจร้านวัสดุก่อสร้างร้านนู่นร้านนี้ร้านนั้นสรุบแล้วคือเขาเต้นฟรีกันกับทั้งครทั้งคืนก็เลยโอมันกลับมาแบบนี้เพราะว่าการเต้นฟรีหรือเปล่าฮะเลยทำคือรามงกลับมาใช่แล้วบ้านๆเนี่ยบางทีเขาไม่มีทางออกนอกนอกจากช่วงที่ผ่านมาเขาอาศัยไปรำหน้านาคบ้างครับ คือพูดง่ายๆหลยคนเป็นทางออกหนึ่งนะจะไปบาไปผับเขาก็ไม่ใช่อ่ะคุณบ้านอ่ะัดอั้นปันใจระบบงงหายไปฉันจะทาไงดีไม่มีทางออกเลยเขาไม่เป็นทางออกจริงๆนะคือเต้นได้เด็กกันผู้ใหญ่ไม่มีพิ่เป็นภัยก็เลยหาข้อมูลตรงนี้ได้แล้วรู้ว่าระบบมันมาแน่เราก็เราก็มาบานคอนเซปต์มาคิดให้น้องน้องลูกศิษย์ลูกหาว่าเอะเราทำไงจะไปแบ่งตลาดเขาได้หรือว่าจะเป็นเป็นทางเลือกหนึ่งของเจ้าภาพอ่ะ ซึ่งทุกวันเนี่เขาไม่มีปัญญาจะจ้างไอไอไอวงดังๆนซึ่งจ้างทีก็วัดก็ขาดทุนอะไรเงี้ยเขาก็ร้อยออเต้นกันเองรำกันเองอะไรเงี้ยก็เข้าใจเราไปดูแล้วเออก็โอเคนะครับอืมก็เลยเอา3-4คนนี่มารวมกันแล้วลองทำคอนเซปต์ให้แปลกดูซิก็คือเอาเพลงที่คนลืมไปแล้วอย่างเดียมวงกระดดาวเนี่ยครับอ่าเวอร์ชั่นโรเยนส์ป라์อเมื่อส0เออ4ีปีที่แล้ว คูดโดยไปนําเข้ามาจากเวียดนามเดียมวงกระดาวๆภาษาเวียดนามแล้วก็เพลไปดยร้องสมัยนั้นก็ดังมากก็ไม่มีใครนำมาอัทใหม่อันนี้ก็ค่อว่าเนี่ยนะพลังอัดอยู่ตอนนี้คือน่าจะโดนใจวัยรุ่นแล้วก็เอาเพลงเก่าๆอย่างสนโสนเสดามาให้ชุกกับชานร้องวิชานก็ลิเก ชูก็พึงได้รับรางวัลวิดีโอวอดมามันก็ตรงอ่ะ<ร>แล้วเรามาทำเาาาราเราก็มาทำจังหวะสามชาทําตรีใหม่เลยเพราะว่า,าพี่หมูกแกถนัดดนตรีบ้านๆอยู่แล้วคือถ้าขบวนลูกทุ่งจ๋าเนี่ยไม่น่าจะมีใครเกินแกเนาะ <c oughs> แกทำให้ลูกทุ่งที่หายไปช่วงหนึ่งกลับมาบดยสมศรีน่าคงจํากันได้ถ้าดนตรีแบบสำเนียงบ้านๆแล้วก็ตา้องให้แกผมก็เป็นคนวางคอนเซปต์มาแต่งใหม่ขึ้นมาเพลงเดียวคือกลองยาวร่วมบุญไอ้กลองยาวร่วมบุญเนี่ยหมายว่าได้หมดงานบวช งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่กระิ้นพระป่ามันได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดมองกันในตลาดปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งลูกคงหรือสตริงหรืออะไรก็แล้วแต่เพลงที่เกี่ยวกับงานบุญนี้เรียกได้ว่าแทบไม่มีเลยไม่มีนะ่มรที่ไปร้องได้แบบงานบุญไหนใช้ร้องได้เลยเงี้ยมันก็ไม่มีต้องจัดไปพดลาบวชหรือเปล่าคยอบใช้บวชอย่างเดียวนะก็ใช้บวชอย่างเดียวเองอันนี้ไม่ได้ทุกบุญเลยนะงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานกระิ้นกระิ้นพระป่าได้หมดพูดง่ายงานอะไรที่มีใส่ซองเพลงนี้ได้หมดได้้หมดงานนบุตัวี ขึ้นมาใหม่หนึ่งเพลง่นั้นแหละเอ่นั้นก็นอกจากสวนเสดาแล้วทำในราชาแล้วสนุกสนานแล้วก็ไปเอาเพลงมะนาวมะีน้ำมาให้รุ่นการร้องก็มันก็ตรงอ่ะอย่างกรณีที่รถก็อาจจะเดินผู้หญิงกากัรกวนการเขาก็คือคือคือมันจะตรงลงท้ายก็คือไม่เป็นไรชื่อเธอนนั้ไม่สําคัญโปรดจงรู้ชื่อฉันการการันรู้ไหมมันก็จะลงสัมผัสพอดีของมันแล้วก็เอาเพลง เรซอนหาคู่เรซอนฝากรักซึ่งคนก็ลืมไปแล้วไม่มีใครอัดเป็นนานแล้วของอาจารย์รกุศลนขมรสิ่งซึ่งตอนนี้ท่านก็ป่วยอยู่เขาเท่ากบช่วยท่านในตัวแต่เะ,เะ,เะเรซอนเรซอนเรซอนเนี่ยคือก็ไม่มีแค่มาทำเป็นรุมบ้าคือระวงยังมีอีกเยอะสมัยอดีตนะที่ที่พวกเราลืมกันไปแล้วแต่มันบางเพลงมันกลับมาในรูปแบบที่ว่าคนนึกไม่ถึงอย่างกรณีเพลง จังหวะสก,กาเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นจังหวปะปาทางปาทางก้าสมัยก่อนบางทีเด็กๆคนรุ่นใหม่งงกันนะพอเปิดจังหวะมาย่องออกไปเป็นยังไงมาย่องใช่ไหมฮะก็อย่าเพิ่งเอาใจง่ายๆก่อนเราก็ไม่ได้เรียนแบบใครเป็นทางเลือกหนึ่งของเจ้าภาพไม่ต้องถึงแสนพวกเราเหล่านี้ก็ไปได้แล้วแต่ละคนมีระบ้านเป็นคนตัวเองมีชื่อเสียงคาดว่าเขาแจ้งเกิดได้เหมือนกันก็คือในเซตสี่คนเนี่ยเจ้าภาพอาจจะงบน้อยลงบีเนี่ย งบงบลดน้อยลงไปอีกคก็เอาไปสองคนก็ได้ครับก็ร้องในเส้นนี้ทุกคนร้องกันได้หมดคืออ๋อคือคุณจะเลือกใครก็ได้แต่เราขายเป็นแพ็คคู่ก็ได้ได้ไม่จําเป็นต้องเป็นแพ็กสี่คนถูกประหยัดลงมาอีกอืคุณผู้ชมครับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเอาวงอะไรไปวงนี้ก็ได้ฮะคณะรวมดาวคณะรวมดาวคณะรวมดาวนะฮะลองเก็บไว้ในอ้อมใจเพื่อพิจารณาครับอืก็ฝากไปถึงเจ้าภาพครับฝงานวัด งานบุญงานสงกรานอะไรอย่างเงี้ยนะละมวงยายุคเราไม่แพงสุดท้ายก่อน <c oughs> ที่จะไปคุยกับบรรดาศิลปินผมถามครูหน่อยครับว่าครูคาดหวังไหมกับระบีชุดนี้ก็คาดหวังอยู่นะว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้เจ้าภาพซึ่งจริงๆแล้วเจ้าภาพทุกทุกวัดอ่ะผมอยากผมก็ทราบอยู่แล้วว่าท่านอยากได้วงดังแต่ง,งานเขาเต็มท่ามไปสปีอย่างเงี้ย แล้อีกอย่างหนึ่งท่านก็จ้างไม่ไหวส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยครับพี่ว่าจ้างไม่ไหวถ้าเกิดท่านเจ้าภาพอยากติดต่อจะติดต่อ,อยังไงคร <S <S <อ>ับก็ติดต่อมาที่ผมเบือ้อคุณทัศส,สองคนครับผมเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ข้างล่างนี้เพราะเดี๋ยวฝนล,ลงไม่แล้วลเดี๋ยวเราจะย้ายก็<ม>ห้องเยก็ห้องไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับ สมใจให้บุญนุนส่งรวมทับรงความดีความดีไม่มีใครอยา<ด>่าไปต้องทำเอาขอขอบคุณทุกท่านที่มาแทน้อยวาจาจะภาพของเราขอบุญจงช่วยแบ่งบาหบันเทาทุกขให้ที่ขอสุขเพิ่มเทอีให้ได้พบสิ่งดีจงชคดีมีชยัย ชมครับตอนนี้ก็มาอยู่กับเรียกได้ว่ายังไงดีเนาะจะบอกว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการหรือว่าเป็นผู้ก่อตั้งดีพี่สวัสดีค่ะนักร้องคนรักย่าชุดมาหลังย่าโมค่ะเรียกยังไงดีเราจะใช้คำจำกัดความของพี่กับลำวงย้อนยุคอัลบั้มนี้ว่ายังไงดี ก็เป็นหนึ่งในทีมงานอของอรำวงกองยาวก็คืองานเพลงอัลบั้มชุดนี้ค,คืออาจารย์เฉลียวสุขโชคนะคะพี่วิชาน,น้อยลูกุนบ,บุรีชุดิมาหลายาโมพี่การการลันแล้ลกะวก็รสสาวรสเนี่ยคือคิดคิดโปรเจกต์กันมามแล้วก็ชุม่มองว่างานเพลงรำวงย้อนยุคเนี่ยเด็กสมัยใหม่เนี่ยเขาไม่กล้าทำกัน เราก็พยายามอยากให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมามองว่าเราสามารถที่จะทําได้หรือว่าร้องได้ทุกคนร่วมสนุกด้วยกันได้แล้วก็ไปหน้างานเนี่ยมันก็จะสนุกร่วมกันอันเี้ยเพราะว่าอย่างรุ่นเก่าเขาเขาก็จะมีรำวงรุ่นรุ่นพี่ๆี่นางรำนะคะแต่อย่างชุดที่มาหลายยามโก็จะมีนางรำรุ่นใหม่ๆด้วยแล้วก็ลงไปเป็นนางรำอีกไหมก็ถ้าให้ไปรำก็จะรำอะไรอย่างงี้นะคะใช่ค่ะก็เลยอยู่ในชื่ออัลบั้มก็คือรำวง กองยาวนะคะก็คือจะมีรวยรวมดาวรำวงรวมดาวกองยาวร่รวมบุญเรียกสั้นๆก็คือรถกับการชานกับชุนี่คือเรียกเด็กสมัยใหม่ไงเด็กสมัยใหม่เขาจะเรียกกันเยรียกยง่ายๆเอาเอา,เอาชื่อเล่นของทุกคนคมาแล้วก็มา,มาเรียกวมกันให้แฟนเพลงได้เรียกง่ายๆแล้วก็งานเพลงก็จะมีเพลงะรำวงกองยาว ก,ก็เพลงของอาจารย์เฉลียวชุบโชคแล้วก็เพลงเก่านาเพลงเก่ามาร้องใหม่ก็คือเดียมวงกระด้าดาวก็งานเพลงของ Royal รอยยันสปายงานเพลงนี้ก็ได้เอาวงรอยย็นสปายเขาร้องไว้นานแล้วแล้วเราก็ได้เอามาร้องอย่างชุดที่มาหลายยญโมเนี่ยร้องแนวสนุกสนุกได้อยู่แล้วก็จะ ก็จะมีเพลงสาวป,ปักใต้คือร้องเดี่ยวนะคะแล้วก็จะมีอ,อีกงานเพลงหนึ่งก็คือเหล้าจูอันนี้ก็จะเป็นปบะมาร้องแก้ากับเล้าจา๋าใช่ถ้าเกิดฟังธรรมดามันออกจะหวาดเสียวหน่อยนะพี่ถ้าเป็นถ้าเป็นวเวลาเราพูดมันจะหวาดเสียวแต่ถ้าว่าเราเรา้องเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าต่อว่าผู้ชายหน่อยอะไรเงี้ยเธอเมาจนแบบไม่ไม่สนใจผู้หญิงจากพอเหล้าหมดแล้วเล่าเล่า คุณเล่าจ๋าเราก็ไปาหาหันเล่าจู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเล่าแบบ,บลองลองลองสัดทอนหนึ่งได้ไหมะฮะจากเล่าจ๋าไม่พอหันมาเป็นเล่าจู่คุดคุยคุคุคคคคางจู่ก็ยนอนเฝา้าจะมีหญิงดใดใครเขาเอา ผู้ชายขี้เมาที่รักเล่ายิงกว่ามีประมาณนี้เลยอะไรเงี้ยมันเป็นเพลงต่อว่าใน่อยหน่อยก็คือเป็นผู้ง่ายเป็นเพลงแกขนาะเพ็งแก้ใช่ก็ร้องร้องแก้กันงานเพลงก็จะร้องสี่เพลงมันจะมีร้องร้องร้องแก้ก็คือจะมีเพลงสนโสดาครับโสดานี้เราก็จะผู้ชายร้องผู้หญิงร้องอย่างเงี้ยนะคะเพลงเก่าแล้วก็ รสสางรถก็ร้องมะนาวไม่มีน้ํากับพิการ,รการการันใช่<ม>ก็จะมีแล้วก็เพลงคู่ไอเพงลงร้องกลุ่มก็จะมีนี่ค่ะเราวงรวมดาว<ม>นี่ไง อะไรบ้างนี้ถือว่ายากไหมพี่เพราะก่อนหน้านี้พี่เป็นแบบสไตล์ลูกทุง่งลูกทุง่งลุกทุง่งแบบแท้ๆเลยแล้วต้องกลับมาแบบลุกทุ่งที่มีจังหวะในหลายๆสไตล์มาหมาจะเป็นลุมบ้ามาหมาจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ยากยากพอสมควรเพราะว่าเราเราจะไม่ค่อยชินจังหวะด้วยแล้วก็เพลงก็เป็นเพลงสนุกหมดมเราก็ต้องมาทําอารมณ์ใหม่กับการร้องเพลงแล้วก็ โชคดีอยู่อย่างคือได้อาจารย์เฉลียวทุกโชคมามาค,คุมหน่อยก็ก็ยังสบายใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างฮะการการทํางานร่วมกับน้องๆไม่ว่าจะเป็นน้องลอสพีการหรือพี่ชานน้อยอน่ารักทุกคนน่ารักทุกคนแบบเอ,อ้ยพี่โชอะไรเงี้ยคือ,อช่วยช่วยเหลือกันนะคะคืออย่างเราร้องตรงไหนไม่ได้น้องก็จะบอกเราหรือว่าถ้าเราร้องไม่ได้เขาก็จะบอกเราคือต่างต่างคนต่างให้ให้ ความคิดแล้วก็ช่วยเหลือกันด้วยอะไรอย่างนี้้อ,อน,น,นอใช่ไไก็ยังมาถ่ายรูปให้เราด้วย <c oughs> <c oughs> นะคะรู้สึกไงบ้างฮะโดยส่วนตัวกับอารบบอมชุดนี้เอ่อความความรู้สึกส่วนตัวเนี่มันเป็นในใจอาวาดหวาดอยู่ว่าเฮ้ยเราเราทำแล้วแฟนเพลงจะยอมรับหรือเปล่าหรือว่าคนรุ่นเก่าๆ,ๆเขาจะรับรับเราได้ไหมเพราะว่าเราเอาทำเพลงมาเนี่ยมันเป็นเรามาแปลงดนตรีหมด แต่ก็ไม่ได้แปลงไปมากแปลงดนตรีในที่นี้คือคนรุ่นเก่าหลายๆคนอาจจะยัง,ย,งยึดกับเวอร์ชันเก่าใช่ๆๆๆจะรู้สึก<ช>ยังไงเมรากมาทำเรา<ห>เ,เรากลัวแบบว่าเอ้ยทำไมงานเพลงอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้ก็เลยปรึกษาพี่หมูอาจารย์อาจารย์เฉลียวได้บอกว่าอาจารย์เฉลียวบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องกลัวเพราะว่าอาจารย์ยังเอากลิ่นอายเก่าๆไว้อยู่ถ้าเราไปทิ้งไปเลยปุ๊บ ทุกคนก็จะลืมไปแล้วก็เลยก็ยังเอากลับเข้ามาแล้วก็เลยสบายใจขึ้นมาหน่อยเออไม่ไม่ยากไม่ยากอย่างที่เราคิดไว้อย่างเงี้ยค่ะอยากให้ออแฟนเพลงอะค่ะลองลองฟังดูแล้วก็ช่วยพิจารณาด้วยาฝากเลยพ <c oughs> ี่ฝากเลยถึงแฟนๆทั้งแฟนชุติมาหลานยาโมโแล้วก็แฟนที่ทั้งแฟนรายการด้วยค่ะก็ขอฝากงานเพลงลำวงรวมดาวนะคะกองยาวร่วมบุญก็เป็นงานเพลงอัลบั้มช <c oughs> ุด <c oughs> ใหม่ล่าสุดเลยที่ได้นำนักร้องทั้งหมดก็คือมีชุชกชาญการกัรถนะคะก็ยังไงก็ฝากงานเพลงอัลบั้มใหม่นี้ไว้ด้วยนะทุกๆงานเพลงแล้วก็อัลบั้มเดียวก็คงหลังจากอัลบั้มนี้เรียบร้อยแล้วก็จะมีซิงเกิลใหม่ออกมานะคะก็ยังไงฝากไว้ด้วยกับวีรลักแฟนเพลงทุกๆท่านนะคะทางซุปเปอร์ลูกทุ่งด้วยค่ะสวัสดีครับบายดีครับนี่ถามน้องดง ใครไปล่อลวงพี่มาในโปรเจกต์นี้น้องๆทั้งนั้นเลยไม่มีใครล่อลวงหรอกครับเต็มใจเลยเต็มใจเลยถ้ารุ่นนี้ก็รุ่นนี้ไม่ต้องล่อลวงแล้วไม่ต้องล่อลวงแล้วครับบอกมาเฮ้ยเดินตามเลยใช่เพราะเราชอบทํางานตรงนี้อยู่แล้วทำอยู่แล้วไงพอดีทําอยู่แล้วปั๊บเราก็เอาแนวของจังหวะมาแล้วพอดีจังหวะเราลองไปแล้วชุดหนึ่งในจังหวะชุดที่3ใช่ไหมแล้วพอดีอาจารย์เสือบอกว่าเอ๊ะ จังหวะดีมาร่วมทำตั้งวงกันดีกว่าอพอดีฮะเพราะต้องเอา 4, 4สี่ศิลปินนะศิลปินก็บอกอาจารย์เหลียวก็เอาผมสักคนดีไหมผมก็เคยเป็นร้องเพลงของท่านมาหมอนไปเก่าก็เลยลงเอามาแล้วก็ผสมประสานกันทั้งสี่คนครับต้องบอกเลยว่าแต่ละคนก็เป็นเด็กๆแล้วพีวิชาหน่อยพี่เล็กเนี่ยหนักใจไหมกับการที่เราต้องมาร่วมงานกับเด็กๆ ไม่หนักใจเลยฮะเพราะว่าเด็กๆเด็กๆเดีเด๋ยวนี้เขาก็มีประสบการณ์ที่ดีแล้วอย่างหนึ่งอะบางครั้งเนี่ยเด็กพวกนี้เขามีความความสามารถนะฮะเขามีความสามารถแล้วเนี่ยเขาเป็นนักร้องเต็มตัวครับผมเป็นนักแสดงอย่างเดียวนัก,นกแสดงลิเกเะฮะเข้ามะตอนนี้ว่าถ้าเรามาร้องเพลงแล้วเนี่ยเราก็ต้องยอมให้กับเขาครับคือใน nice ในบ้านเราอะผู้ใหญ่หลายๆคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันเด็กกว่ามันอะไรหรือเปล่าโอ้ยสมัยนี้อย่าไปคิดอย่างนั้นฮะครับสมัยนี้คิดว่าเราทํางานร่วมกันแล้วไปได้ดีนะฮะมไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ไปด้วยกันหมดได้ะได้ใช่ไหมฮะครับเป็นยังไงบ้างพองมาทําร่วมกันน้องๆแล้วสนุกไหมฮะสนุกครับสนุกแต่หนักใจนิดทำไมบ,บางครั้งค,คือว่าเราเ เราเป็นกังวลไงกังวลหลายอย่างเพราะว่าเราทํากิจการเราทำตรงนู้นโดยทําตรงนี้ด้วยมันโดดไปโดดมาเนี้ยใช่ไหมฮะมก็เลยทํางานตรงนี้ไม่เต็มที่อาจจะช้าพินิดเพียงพี่ว่า สมองเราเนี่ยใช้หลายด้านนะฮะมหลายใช้ของอาระบายของส่วนตัวนะฮะแล้วจะมาตั้งลำวงกันอีกเนี่ยมันก็เลยพร้อมบางทีเดียวเนี่ยบางครั้งลาไปพิเก่งด้วยอืมอ่าเรียกได้ว่าแบ่งของสมองเป็นสามส่วนเลยหลายส่วนไม่ยอดจะสามส่วนหรือสามสี่ส่วนยังยังมีอีกยังยังจะต้องต้องรับภาระคนที่ลำบากลำบากอีกหลายคนนะฮะในแวดวงที่เคยเป็นลูกทีมเรานี่อย่างนี้ฮะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะมีตะกุดกระักบ้างดีบ้างแต่ว่าเราก็พยายามที่สุดแล้วนะครับไม่ให้น้องๆมันรอเรานานอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นอกเห็นใจกันนะครับก็คิดว่าคงไปด้วยดีครับไปด้วยดีและอีกอย่างหนึ่งแฟนขับของผมมีแฟนขับของผมเนี่ยเป็นขาขาาลิเกขาลิเกเนี่ยใจเขาปั้มใจปั้มผมคิดว่าผมอาจจะเป็นตัวเชื่อมตัวหนึ่งที่สามารถ ดึงระหว่างคนฟังลูกทุ่งแล้วก็ริเกมาช่วยกันครับดึงมาหาเราได้ม,มันก็คงจะอมกลืนกันดีครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปครับม,มาพูดถึงการร้องบ้างเป็นยังไงบ้างครับพี่กับการร้องเพลงในลำวงนี้การร้องใช่ไหมครับครับการร้องเพลงเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะ มันแตกต่างกับร้องลิเกแน่นอนแน่นอนครับคําว่าลิเกเนี่ยฮะบางทีบางคนเนี่ยรอเรือรอลิงบางครั้งเนี่ยล้อกระดกลิ้มกันหมดเลยครใช่ไหมฮะ,อะนอกจากคนที่เ,เรียนรู้ภาษาตั้งแต่ผมมาแสดงลิเกมาบางครั้งผมยังไม่รู้ว่าเกือกกั่วกลายกล้ำเป็นยังไงตั้งแต่ผมมาร้องเพลงนี่ผมรู้ว่าลูกทุ่งเนี่ยสอนให้ผมรู้ว่าอักษรเป็นยังไง กิดกู้กลกล้ามอ่างเงี้ยต้องรู้เลยนะครับเราจรึงถือว่าลูกทุ่งเนี่ยสอนให้เราเนี่ยได้มีความรู้อีกทางหนึง่งคือว่าถึงจะยากไงเราต้องศึกษาอืแต่ยากยากกว่าลิเกอืยากกว่าลิเก,ก,ก,เกจะยากตอนที่รำรำว่ารำจะถูกต้องไหมแต่เพลงนี้เพลงนี้ไปีจังหวะแล้วเพงวงลงนี้ไปจังหวะแล้วอืมจังหวะแล้วเนี่ยมันจึงผมคิดว่าทางด้านเพลงลูกทุ่งเนี่ย ยากกว่าลิเกตรงร้องต่อร้องแต่ถ้าล้ำลิเกแล้วยากกว่าเพราะนักร้องเขาดำไม่เป็นอืแล้วพอมาเป็นทั้งร้องทั้งล้ำอย่างละวงเนี่ย มันก็ต้องเออเอาออกไม้หมดแหละเวลาเขาร้องลำวงปั้มเราก็ต้องเราก็ต้องมีเกลียไปด้วยใช่เรามาลูกวงใช่ไหมดูเป็นแนวใหม่แนวใหม่ครับจะต้องเราเขาเขา้องมันมองรเขาเราลำตรงเด็ดไรเงี้ยเราสามารถเราจีบมือได้ลำวงลำวงเงี้ยปั๊บปั๊บเนี่ยเราสามารถจะจะสวยอะไรเขาเงี้ยอะไรเงี้ยเราได้ไงเราได้หลักแต่เราใช้เพื่อประกอบเท่านั้นเองจะมาใช้เป็นเป็นหลักไม่ได้แต่เราถือว่าเรามีสองอย่าง พนกันไปมาตมาตางกันไปครับเพลงที่กิเล็กได้รับผิดชอบในครั้งนี้มีสิคนละสามเพลงโนนสดาวคู่กับคุณชุติมานะฮะแล้วก็เพลงเล่าจ๋าก็ร้องแก้กับคุณชุติมาฮะเล่าจูฮะแล้วในเพลงหนุ่มปักใต้ครับหนุ่มปักใต้กับเพลงของคุณชายเมืองสิงห์กับปาตุชาติ ผมก็มาร้องใหม่ก็แก้กับสาวปักใตนะ้ก็คนละสามเพลงก็ครบระบั้มบอดีบกเพลงนะถ้าเกิดผมอยากจะให้เล็กลองแซมเปิลสักเพลงหนึ่งที่อยากจะแซมเปลิลเพลงไหนเพงนี้นะฮะไอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนหญิงไร้ยชายลอนหยอกย้อนกันปรีนปนปิ่นปอกลอกลวงกันเวียนวนฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญนี่ฮะ อันนี้ใส่ความเป็นลิเกลงไปด้วย,ยไหมฮะไม่ใส่ฮะไม่ใส่ไม่ใส่เลยไม่ใส่ถ้าเกิดร้องเพลงลูกทุ่งก็ใส่ลิเกเนี่ยถ้าเกิดใส่ลิเกลงไปจะเป็นยังไงฮะถ้าใส่ลิเกมันต้องเพลงอาชาฮะต้องเพลงอาชาล,ลงสักหน่อยได้ไหมฮะอ๋อไในเพลงอาชาใช่ไหมครัล้มตัวลงนอนแนบมอน ใบเก่ากลิ่นไอของกายแฟนซาวแก้มขาวเคยนอนตรงนี้กอดหอม ทุกวันเรารักกันดีแต่มาถึงวันนี้เหลือเพียงแค่เศษความฝัน<ม>น,นี่ฮะเรียกว่าลูกเอื้อนะของลิเกอ่ะสุดท้ายฮะที่ได้ครับตอนนี้เราก็มาเป็นอีกหนึ่งรูปแบบละการร้รองการร้รองเพลงแต่างจากการเป็นลิเก ใช่ครับฝากถึงแฟนๆหน่อยครับผู้ที่สนับสนุนที่เล็กไม่ว่าจะเป็นนายกพี่แกไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับที่เป็นนักร้องลูกทุ่งผมขอบคุณนะครับสาหรับน้องๆที่มาถ่ายทํำและสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับและขอบคุณไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่เคยสนับสนุนผมและขอบคุณสำหรับแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ที่เคยชมลิเกมาและก็เคย สดับถนนผมมาตั้งแต่ชุดแรกจนมาถึงชุดนี้ชุดที่4แล้วนะครับก็ขอฝากชุดนี้ไว้ด้วยแล้วคณะนี้ไว้ด้วยในคณะรำวงย้อนยุครวมดาวนะครับโดยการาดูแลของอาจารย์เฉลียวสุกโชคนะครับเราขอฝากกัด้วยทั้ง4คน,นครับผมวิชาน้อยคอมโบหรือวงเล็บว่าวิชาน้อยลูดทนบรีครับสวัสดีครับมแม่ อ้อนขยี้ใจอย่างนี้แฟนๆจะไม่รักจะไม่สนับสนุนได้ยังไงน,นะครับขอบคุณพี่ชานนอยมากนะครับ